ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดมื้อนี้วันที่10 กันยายน 63ครับ พี่น้องก็ได้เบิ้งรถเกี่ยวข้าวไอ้พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยไป หลายครั้งหลายคราวครับแปลว่าเป็นตับเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ หลังจากเกี่ยวข้าวไอ้ นาปีนาปังไอ้ งานหนักงานเบา มาตลอดครับนาปีนาปัง เมื่อนี้เพิ่นก็สิ มาล้างรถทำความสะอาดครับเมื่อนี้ หลังจาก เกี่ยวหักหัวมา หลายเดือนครับเป็นเดือนหมดแล้วครับ2 เดือน เมื่อนี้เพิ่นก็สิมาล้างรถ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นล้างรถเท่ามื้อนี้ครับ อันนี้บ่าวนิวครับไอ้ท้าวบุญหลายครับ เดี๋ยวไอ้บ่าวนิดไปอีกคันหนึ่งอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ ตามมาครับ นี่แหละครับอุปกรณ์ล้างรถ เครื่องสูบน้ำ ล่างตามคลองนี่แหละครับ ใส่เครื่องสูบน้ำ สูบล่างเอา ติดตั้งก็ไอ้พ่อใหญ่เฮียวุฒินะครับ ใส่เครื่องไอ้พ่นยาไอ้ฉีดเอา <laughs> พ่อใหญ่เฮียวุฒิใส่เครื่องพ่นยาฉีดเอา <laughs> ล่างออกรถกระสิไม่เยี่ยมครับเป็นตะเบิงครับพี่น้อง ล่างแล้วแล้วกะ ผู้ใดสิมาซื้อมาติดต่อกันมาเด้อบาทนี่
แล้วพูดมันพูดร้องพูดเร็วพูดอะ
<laughs> ดีตัวไม่ได้จกไอ้ในตมเลยสัตว์
ใส่ล้างแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยไม่รู้
ว่า สิเดเมียไงบ่ละบัน
ฮะ
สิเดเมียวะสิรู้พี่
รถอะ รถไม่เอากลับเลย
สิเมียตะโตเมียตะสิเมียตะโตคนวะ
เอากลับจากผม ฮะ
ผู้โตสิเมียตีบัน
จอดไว้นี่ทั้งหมด
ว่า
เทรลเลอร์รถเกี่ยว แล้วก็ไม่เก็ต ก่อนก็เกี่ยวข้าวปีเขาขึ้นมาไวหน่อย
จะถอดรองเท้าดีกว่า นี่นะกองเฟียง <laughs> กองเฟียงมันมาติดในล้อรถตักตีนตะขาบ ผู้นั้นกำลังดึงออก ใส่น้ำฉีดออกให้ฉีดต้มไป ฉีดต้มมันละลายออกแกฉีดดึงเฟียงออกได้ครับ
ดึงเลย ถือแบบนี้ครับ ถือไปไหนครับ
สิมีตะผือ
ถือสีงูออกมาแล้วอะไร
อ๋อแยกลงกัน <laughs> ใส่น้ำคลอง ใส่เครื่องสูบน้ำ
มันร้อน เวลาตัวที่บนมันแห้ง แจ้งหลบไป
เดี๋ยวล้างออกเดี๋ยวรถกระสิไหมครับบาทนี้ ไม่แล้วอ่ะบาทนี้ก็เดี๋ยวผู้ใดที่มาซื้อเด้อบาทนี้ กำลังล้างยศอยู่ ข้าวบุญหลายผู้หนึ่งเราก็เสียแก๊ก บ่าวนิว กำลังล้างรถอยู่ครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้ บ่าวนิวเสียแก๊กท้าวบุญหลายกำลังล้างรถเกี่ยวเข่าอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเสียเบื้องอีกรอบหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้ล้างแล้วครับ เดี๋ยวพ้อกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ทีมงานรถพ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ย กำลัง สิทำการล้างรถครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องไงบ้านนี้กับทีมงานพ.เจริญเฮากำลังล้างรถทำความสะอาดรถอยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าการเก็บเกี่ยวหน้าปังแล้วครับพี่น้องครับ รอบหนึ่งรอบสอง เพิ่นก็สิล้างรถเก็บไว้เองทีละครับ คนขับรถแต่ละคนก็ต้องมีความรับผิดชอบครับพี่น้องครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งคันครับ หลังจากล้างแล้วแล้วมันก็ไดีไปเก็บไว้พุ่นละครับเฮี้ยนนั่นนาทรงเจติ๋ม แล้วก็ คนขับเพิ่นก็สิเมียบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นครับพี่น้องครับไป พบปะพ่อแม่พบญาติพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจากบ้านเมืองนอนมากหลายเดือนครับ มาอยู่พี่ อันนี้เขาก็ต้องเห็นใจเพิ่นครับเพราะว่าเดี๋ยวหน้าปีเพิ่นก็ต้องได้ลงมาอีก พัดพากจากพี่น้องจากลูกจากเมียมาอีกครับพี่น้องครับ คันผู้ใดบ่มีลูกมีเมียก็โอเคครับสำบายแน่ครับพี่น้องครับตัวคนเดียว ล้างออกทำความสะอาดรถกสิไม่เยี่ยมครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดสิไปติดต่อเพิ่นไปเกี่ยวเขา ไปซื้อรถไปตีชมรถก็ได้ครับไปบ้านนาทรงนาติ๋มครับบ้านว่างปากบุงครับพี่น้องครับ ไปสอบถามมันได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
นี่ครับนี่ครับไปที่ล่างครับ นี่ถ้าว่ามีคนคอยสีข้างล่าง ราคา400,000 เอามือนี่ก่อนนะ
ครับมานี่ล้างรถท่ามกลางบรรยากาศฝนตกฟ้าครึ้มครับพี่น้องครับ รถกำลังไม่เยี่ยมเลยครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้กำลังล้างรถเกี่ยวเข่าของพ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุยอยู่ครับ แล้วก็บ่าวนิดกับบ่าวนิวครับกำลังล้างรถแล้วก็ทีมงานพ่อเจริญพัฒนาของเสียแก๊กครับพี่น้องครับกำลังล้างรถ เกี่ยวเข่าอยู่ครับพี่น้องครับ ครับจะเริ่มเด้อครับผู้ใดสิไปติดต่อรถเกี่ยวเข่า หน้าปังหน้าปีก็มาติดต่อเสียแก๊ก หน้านาบ้านแม่เท่านี่แหละครับแล้วก็ หน้าทรงหน้าติ๋มครับ ผู้ใดสิไปติดต่อรถ ไปเกี่ยวเขาหน้าปีหน้าปังหรือว่าสิไปซื้อรถตีดินปั้นดิน ก็ได้คือกันครับพี่น้องครับไปสอบถามมันได้ครับ ตอนนี้เพิ่งก็สิล้างรถเกี่ยวข้าวเก็บไว้ครับเพราะว่าหมดหน้าปีหน้าปังโอ้หน้าปังรอบหนึ่งรอบสองแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าปีครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็ เข้ากับพอกันหน้าปี คุณละครับพี่น้องครับ หน้าปีหน้าปังเดี๋ยวก็อีกจังน้อยก็หน้าปังครับไปหน้าปีแล้วนี่ประมาณธันวานี่ก็เริ่มหน้าปังรอบแรกแล้วครับ เดี๋ยวก็ รถตีดินก็สิไปท้ายให้พี่น้องเบิ้งคือกันแหละครับพี่น้องครับ พอกันไหมนะครับพี่น้องครับ พอกันหน้าปังรอบแรกเดือนประมาณธันวาคุณละครับพฤศจิกาธันวาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยพอกันเด้อครับพี่น้องครับ ครับหลังจากไอ้ล้างรถแล้วบ่าวนิวกับบ่าวนิดก็สิกลับบ้านพุ่นนะครับบ้านอยู่นนทบุรี ก็สิไปหาครอบครัวไปเยี่ยมยามครอบครัวก็ พุ่นละพี่น้องพ่อแม่เพิ่นก็อยู่พุ่นละนนทบุรีพุ่นละ เพิ่นก็ได้จากภาคจากบ้านเมืองนอนมานำรถเกี่ยวข้าว มาค้างคืน เดือนแรมอยู่ร้อยเอ็ดนี่ครับเชียงขวัญก็เป็นเวลาโดนครับเป็นเดือนพุ่นละครับ หลายเดือนอยู่ครับสว่าจะได้กลับบ้าน ครับผู้ใด พ่อแม่พี่น้องผู้ใดก็คงสิเห็นใจเพิ่นนะครับ บ่าวนิดบ่าวนิวเพราะว่าขับรถเกี่ยวข้าวนี่ก็ถือว่างานหนักเลยครับ แล้วก็ ต้องมีความรับผิดชอบสูงครับมาต้องมาล้างรถทำความสะอาดรถเก็บไว้พร้อมครับ ซ่อมแซมบำรุงรักษาไว้นะครับพี่น้องครับ เพื่อที่ใช้ในโอกาสต่อไปหน้าปีครับหน้าปังต่อไป ตัวเท่ากับงามคือจังที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ ครับสำหรับไอ้บ่าวนิดกับบ่ทันมีเมียเด้อครับผู้ใดติดต่อให้ก็ได้ครับ ผู้ใดอยากได้ รถลูกเขยรถเกี่ยวข้าวก็บ่ว่ากันครับไปติดต่อได้ครับเสี่ยแก๊กก็ได้ครับผู้ใดมัก ผ่านทางเสี่ยแก๊กหน้าส่งหน้าติ๋มก็ได้ครับ กันสิมักสิฮักกันก็บ่ต้องตีนั่นนั่นแนวนี้ครับพี่น้องครับ คือผู้หนึ่งแหละครับไปอยู่ บ้านอยู่ทางกรุงเทพฯ พุ่นแหละครับ ไอ้ เพิ่นนั่นขับรถพ่อเจริญพัฒนา2010ครับ ไอ เพิ่นกับคนกรุงเทพฯกันเพิ่นก็มาเกี่ยวเข่าข้างแรมเหมือนกันนี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นก็เอารถมาจอดไว้บ้านโนนเมือง อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเพิ่นก็มาพ้อคู่รัก ผู้สาวเพิ่นก็อยู่บ้านโนนเมืองแถวบ้านโนนเมืองกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นก็เลยได้ ใช้ชีวิตคู่กันอยู่ กาฬสินธุ์บ้านโนนเมืองนะครับมาขับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ของพ่อเจริญพัฒนา2010ครับก็คือกันครับพี่น้องครับ เพิ่นก็มาได้ลูกในเมียอยู่พี่แหละครับเพิ่นก็มาหากินอยู่ภาคอีสานนี่แหละครับพี่น้องครับ ผมก็หวังว่าบ่าวนิดก็คงสิเป็นแบบนั้นครับ ขันบ่ไปพ้อสาวต่างถิ่นต่างจังหวัดก่อนครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ้านนอกเฮากับผู้สาวก็บ่ใครมีบันไดครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ดิ้นรนหากินหาไปหากินต่างถิ่นต่าง อำเภอต่างจังหวัดหมดครับลงเมืองหลวงกรุงเทพพุ่นหมดครับพี่น้องครับ ก็สิหาผู้สาวก็สิหาเบิ่งยากอยู่ครับก็สิมีแน่แต่ตอนเทศกาลแหละครับพี่น้องครับพอได้เบิ่ง ครับนี่แหละครับชีวิตเปิ้นครับเปิ้นก็ยากลำบากแง่จังน้อยครับ แต่ว่าที่ทำความสะอาดรถได้ก็รับผิดชอบแต่ละคันครับพี่น้องครับ รถมันก็ซ้ำครอบครัวเฮาคนหนึ่งคือกันครับพี่น้องครับ ถ้าก็ต้องดูแลมันรักษามันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปล้างที่บ้านอีกทีนึง
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับหลังจาก เกี่ยวข้าวยากลำบากมาหลายเดือนก็มีความสนุกสนานกันก็ดีใจครับพี่น้องครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปขั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวไอ้ขั้นของบ่าวนิวก็จะไปเก็บในอูครับพี่น้องครับ